สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนาเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้ก็มีรถสวยๆมารีวิวให้ดูกันอีกแล้วนะครับวันนี้บอกเลยนะครับว่าไม่ได้มาคันเดียวนะครับจัดมาเป็นคู่เลยนะครับ ถ้าใครที่มองหารถเก๋งทรงแฮชแบ็กนะครับไว้ใช้งานสักคันนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมก็จะมีแนะนำ ให้ถึง2คันนะครับคันนี้ถือว่าเป็นแบรนด์ตลาดยอดนิยมเลยนะครับ ทั้ง2คันนะครับถือว่าเป็นรถรุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ สำหรับ Toyota Yaris นะครับ Toyota Yaris นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2ปีนะครับปี 2015 ที่เป็นสีส้มสีนี้นะครับแล้วก็จะเป็นปี 2016 นะครับที่เป็นสีดำนะครับ สวยแตกต่างครับชอบแบบไหนชอบสีไหนก็จัดสีนั้นเลยนะครับ เอาเรามาดูรายละเอียดของรถคันแรกกันเลยนะครับสำหรับ Toyota Yaris 1.2G ปี 2015 คันนี้นะครับ ตัวนี้ราคานะครับก็อยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 1.2G ตัวท็อปนะครับไฟหน้าจะเป็นแบบ โปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มีไฟสปอตไลท์คู่หน้ามาให้นะครับกระจังหน้าของเขาก็จะตัดลวดลายด้วยสีเงินนะครับ ตัวนี้นะครับ 1.2G ปี 2015 นะครับราคาอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะแต่งเป็นชุดสเกิร์ตมาให้นะครับ ล้อแม็กเป็นล้ออลลอยคู่ตัวจากโรงงานนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ กันสาดมีติดตั้งให้แล้วทั้ง4บานนะครับพร้อมตัดลวดลายขอบประตูด้วยโครเมียมนะครับ มือเปิดประตูทั้ง4บานเป็นแบบโครเมียมมีกันรอยโครเมียมให้แล้วนะครับ ตัวท็อปนะครับ นี่ครับสเกิร์ตด้านท้ายสวยๆเลยนะครับ ฝากระโปรงท้ายนะครับก็จะคาดด้วยโครเมียมนะครับ มีกันฝ้าตัวไล่ฝ้าที่กระจกหลังด้วยนะครับ ตัว G 1.2G นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED นะครับ ตัวนี้เซ็นเซอร์ parking ไม่มีติดมาให้นะครับ ตัวท็อปนะครับกุญแจก็จะเป็นแบบ smart keyless นะครับ นี่ครับจะใช้แบบปุ่มกดนะครับเวลาล็อกประตูแล้วก็ล็อก ใช้ปุ่มนี้นะครับเปิดปิดประตู เปิดไปดูภายในนะครับสวยๆนะครับสีดำนะครับ ภายในก็จะเป็นโทนสีดำครับมีการตัดลวดลาย อันนี้คือทางเจ้าของเก่าเขาติดตั้งมานะครับ สภาพสวยๆสะอาดสะอ้านครับเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายดำนะครับ เป็นทรงสวยงามนะครับนี่ครับ ไม่มียุบนะครับ ตรงจุดนี้ครับก็จะเป็นตัวปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ดับเครื่องยนต์นะครับใช้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ push start พวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านนะครับมีแอร์แบ็กมี multifunction เป็นตัวพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 89,193 กิโลเมตรนะครับ อันนี้คือเลขไมล์ระยะที่เขาใช้งานมาจริงๆนะครับ อุปกรณ์ความบันเทิงนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องเล่นคู่ตัวนะครับเล่นแผ่น CD MP3 USB AUX ใช้ได้หมดเลยนะครับ ยกเว้นบลูทูธนะครับที่ใช้ไม่ได้ระบบแอร์ก็เป็นแบบ ระบบแอร์ออโต้สวิตช์ไฟฟ้านะครับ เกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับทั้ง2คันนะครับก็จะเป็นเกียร์ CVT ทั้งคู่นะครับ ปีกับราคาก็จะต่างกันแค่นั้นนะครับนี่ครับเพดานด้านบนนะครับจะเป็นโทน สีดำนะครับจะเป็นสีดำคือภายในก็จะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เบาะหลังนะครับจะสามารถพับได้นะครับพับแยกอิสระ 60-40 นะครับ สภาพสวยงามใหม่ๆมาดูด้านท้ายกันสักหน่อยนะครับ นี่ครับพื้นที่วางสัมภาระก็มีให้อย่างกว้างขวางนะครับ เบาะหลังสามารถแยกพับได้นะครับ 60-40 ครับ เราให้ดู ภายในกันทุกซอกทุกมุมนะครับดูกันรอบๆถึงความน่าใช้ความสวยงามนะครับ รถปี 2015 นะครับ เดี๋ยวเราไปดู หน้าห้องเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ ระบบวาล์วแปรผันคู่ แรงม้านะครับ แรงม้าอยู่ที่ 86 แรงม้านะครับ ส่วนแรงบิดนะครับจะอยู่ที่ 108 นิวตันเมตรนะครับ น็อตหัวน็อตเดิมๆนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับ หน้าเดิมน็อตฝาโปร่งเดิมนะครับ สวยๆครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ ตัวนี้ทางร้านก็มีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 3 เดือนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันที่ 2 กันต่อเลยนะครับสำหรับ Toyota Yaris 1.2J สีดำคันนี้นะครับ เป็นตัวปี 2016 นะครับ เป็นตัว J นะครับ อุปกรณ์ภายนอกก็จะแตกต่างกันนะครับ ไฟหน้าของเขาจะเป็นแบบ multi-reflector นะครับ เป็นโคมฉายหลอดไส้ธรรมดานะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าไม่มีนะครับ กระจังหน้า ไม่มีการตัดเส้นสายลวดลายนะครับ ก็จะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ สำหรับค่าตัวของเขานะครับ จะอยู่ที่ 345,000 บาทเท่านั้นเองครับ รถปี 2016 1.2J นะครับ ตัวนี้ก็จะใส่เป็นล้อแม็กแต่งขอบ 15 มาให้นะครับ ยางใหม่ด้วยนะครับ เมื่อเปิดประตูก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีกันสาดประตูให้ทั้ง 4 บานนะครับ สเกิร์ตชุดแต่งก็จะไม่มีมาให้นะครับ คันนี้จัดทรงไว้เรียบร้อยนะครับ อาจจะดูเตี้ยนิดนึงนะครับ แต่ว่าขับขี่ใช้ในชีวิตประจำได้นะครับ เซ็นเซอร์ parking ด้านท้ายจะไม่มีมานะครับ ไฟท้ายก็เป็นแบบ LED นะครับ เหมือนรุ่นพี่ของเขาตัว 1.2G นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันสักหน่อยนะครับ นี่ครับภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะครับกระจกประตูทั้ง 4 บานก็จะเป็นไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างจะเป็นปรับมือนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าสี two-tone นะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ สี two-tone พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้าน ไม่มี multifunction ครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้อยู่นะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์ก็จะอยู่ที่ 60,517 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ อุปกรณ์ความบันเทิงครับก็จะเหมือนตัว 1.2G นะครับ เครื่องเล่นก็จะเหมือนกันนะครับ ระบบแอร์เป็นสวิตช์มือหมุน 3 ปุ่มนะครับ ระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับ ก็จะไม่แตกต่างกันเยอะกว่ารุ่น 1.2G นะครับ ภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะครับ เบาะคู่หลังก็พับได้นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นพับพนักพิงชิ้นเดียวนะครับ จะไม่สามารถพับแยกได้นะครับ มี roll bar ค้ำท้ายมาให้ด้วยนะครับ Toyota Yaris 1.2J ปี 2016 นะครับ ราคา 345,000 บาทนะครับ มาดูห้องเครื่องยนต์กันสักนิดนึงนะครับ เครื่องยนต์ก็จะบล็อกเดียวกันนะครับ ขนาด cc เท่ากันนะครับ มาดูรายละเอียด รอบๆกันก่อนนะครับ หัวน็อตไม่ขยับนะครับ เครื่องด้านหน้าคานเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ เครื่องยนต์ 1,200 cc เท่ากันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ Toyota Yaris 2 คันนี้ก็มาดูรถได้ที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์ทุกสาขานะครับ ในคลิปต่อไปจะมีรถรุ่นไหนมารีวิวให้ดูกันยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ